เห็นไหม
เจอกันดึกๆที่เดิมนะฮะ หน้า
รับใช้
โต๊ะทำงานของผมนะฮะ หน้าคอมพิวเตอร์
โครงการแรกที่เกิดขึ้นในมูลนิธิชัยพัฒนาคืออะไรครับโอ้จำไม่ได้แล้วมัน
จริงๆแล้ว ที่มานั่งตรงนี้เนี่ย ก็มีอยู่ไม่กี่เหตุผลนะฮะ นอกจากเล่นคอมพิวเตอร์แล้วก็คือมาวอร์มเสียงมาซ้อมร้องเพลงละครเวทีทวิภพนี่เองนะฮะ
20 กว่าปีมาแล้วแต่ว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์หน่อยก็จะมีพิธีใหม่ที่วัดมงคลชัยพัฒนาก็ว่ายังการตั้ง
ตอนนี้ก็ กำลังซ้อมอยู่ เพลงเสียงสูงมาก
มูลนิธิขึ้นมาใหม่ก็ใส่เราก็ระหว่างทางมันมีจากพระพุทธบาทในจังหวัดสระบุรีไปสำรวจ
ไม่รู้จะร้องไหวว่าเสียงแบบ มันเกิน range ของผมนะฮะก็
มีวัดสักแปลกนั้นนะ
พยายามร้องอยู่ตอนนี้
น้ำมันอะไรเนี่ยนะครับก็ไปสำรวจวัดเจอแล้วก็ไปหา
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมีการที่เรียกว่า read-through นะก็คือการ
พื้นที่มาให้ที่นี่เราก็ไปสำรวจก็ไปเจอวัดจริงๆก็วัดนั้นชื่อเดิมชื่อวัดมงคล
ลองเล่นลองร้องตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ อ่านบทหมดเลยฮะ
เราก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่า
ก็ แอบลุ้นนะฮะ
เป็นพ่อที่หลวงของพื้นที่ก็ปลอมตัวกันปลอมตัวอยู่เฝ้าเลี้ยงที่
เพราะพรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ จะ ตั้งแต่ซ้อมมานะจะได้เจอกับพี่บอยด้วยนะ ก็ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะฮะ ยังไงคิดว่าหลายๆคนคงยังไม่หลับกันเนาะคืนนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ
ไปเจรจาชาวบ้านชาวบ้านก็ระแวงโอ้ไม่ซื้อไปแล้วไปไหนหรอกอาจารย์ตำรวจจับที่ชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่เชื่อแล้วก็ไปเจรจาไปดูอะไรต่ออะไรก็แปลกประหลาดนะครับพอไปถึงชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยสร้างโบสถ์โบสถ์ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้เท่าไหร่ละ 23:45 เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกเรื่อยๆ ตอนนี้ผมขอตัวไปซ้อมก่อนกับบททวิภพของผมปึกเริ่มเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ